สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับผม คลิปสุดท้าย คลิปท้ายสุดครับพี่น้อง ไผที่บ่ทันได้เบิ่งคลิปนะครับผม คลิปก่อนหน้านี้ครับผม สองคลิป ย้อนไปเบิ่งได้เด้อครับ สิได้เข้าใจนำกันครับผม ที่มาที่ไปมันเป็นจั่งใดครับ ถึงมาฮอดคลิปนี้ได้ครับ เอารถขึ้นครับผม ยากแรงครับผม เอาคันหนึ่งมาลากอีกคันหนึ่งก็ติดครับผม ก็เลยเป็นงานยากซะครับพี่น้อง นี่ครับผม ไคแหน่แต่มีทีมงานคุณภาพครับผม เพิ่นก็มาเปลี่ยนท่าลากครับผม ต่อจากคลิปบั่งหั้นครับ เปลี่ยนท่าลากดึงเบิ่งว่าซั้น ดึงไปดึงไปครับ ว่าสิให้มันเหวี่ยงออกจากกกไม้ต้นนี้ครับผม มันติดกกไม้ครับ เอ้า ลองเบิ่งครับพี่น้อง เปลี่ยนออกมาครับ ลองดึงกันเบิ่งสิขึ้นบ่ขึ้นครับพี่น้อง มาชมไปนำกันครับ จักสิขึ้นบ่ขึ้น ลองเบิ่งครับพี่น้อง ขึ้นบ่ขึ้นบ่ทราบครับพี่น้อง ลองเบิ่ง มันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นครับ เอ้า มีหวังครับผมแนวนี้ หน้ายกขึ้นมาแล้ว ลากครับ เอ้า ขึ้นเรียบร้อยครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดปลายตาล สุดยอดกกบุง สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง ขึ้นเรียบร้อยครับ มีแรงใจครับผม นี่ เรียบร้อยครับ ขึ้นมาเทิงถนนเบิดซุคันแล้วครับผม นี่ คันนี้ครับผมลากเรียบร้อยว่าสิดึงผานมา อวยหน้าเข้า ล้อหักครับผม โอ้ย ที่เด็ดครับผม นี่แหละครับผมที่มาของคำว่า มาสี่กลับสามครับ มาตรฐานอีหลีครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดแรงครับ นี่ครับ เรียบร้อยกำลังเตรียมตัวกลับกันครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ